ก็ฮู้ว่าฮักแฮง ก็ย้อนว่าแพงหลาย บ่อาจมีไผแทนอ้าย จับมือน้องไปฮอดฝั่ง อาจสิมีหลายคนที่พร้อม แต่น้องบ่ยอมถ้าต้องเสียอ้าย ถึงฝันยังไกลทนได้ถ้ามีอ้ายเคียงข้าง เคยฮักน้องส่ำใด น้องบอกจากใจบ่ให้สูญเปล่า บ่เคยเลือกเขา ถึงเฮาก้าวยังบ่ฮอด ยกให้อ้ายไปทั้งกาย ยอมอ้ายไปเบิดทั้งใจ ซ้ำฟื้นโดนใหญ่ จังใดก็เป็นคนอื่น จำสัญญาของเฮาได้บ่ ว่ายามน้องท้อสิบ่ไปไส ถ้าอ้ายเลือกไป คงหมดความหมายกับชีวิตน้อง ไม่อ้อยไฟ อย่าจากไปไสได้บ่ ถือว่าเป็นคำขอ ของคนฮักอ้ายเบิดใจ ยอมดับความฝัน ถ้ามันต้องแลกกับอ้าย บ่มีไม้อ้อยไฟ ไฟฝันน้องก็คงมอดดับ บอกน้องไปดี บอกน้องไปมีความสุข ฮู้บ่น้องทุกข์ส่ำใด ได้ยินคำเว้า อดมือกินมือบ่ว่า สุขทุกข์น้องก็สิทนเอา น้องยอมใจเปื้อนขี้เถ้า คันได้อยู่กับอ้าย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องซีคนโก ตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้องฮะกะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปดำนาซอยอำมาลาแล้วก็บ่ได้คิดเลขคิดหวยให้เขาเนาะ หวยบอกค่ะหวยมื้อนี้ค่ะ ขอบอกนะคะ มีศูนย์ค่ะ วิ่งศูนย์ไปเลยฮานอยค่ะ ทุกรอบ แต่ไม่รู้ว่ารอบไหนเด้อ แต่ว่ามีศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ตื่นมาก็สิลงมาอันแบกหญ้าให้เอื้อย เอื้อยเพิ่นลงมาเกี่ยวหญ้าใน หนองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกี่ยวหญ้าค่ะมื้อนี้ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวียกเจ้าของแล้วก็หกโมงแหละ แล้วก็สายๆก็สิ พา เจ๊เจี๊ยบเพิ่นไป วัดป่าคืมธรรมพระที่เคยไปกับอำมาลานั่นแหละพี่น้อง พานางไปเอาเงินที่นางอ่า เอาเงินเก่าหน้าเก่าหลังไปเจิมนำหลวงปู่เพิ่นในวัดนั่น นางบอกว่าให้พาไปแต่ว่าอำมาลาก็ยังหน้าไห้หนึ่งพอไปดำเมื่อวานนี่ก็บ่แล้ว นางก็สิซ้ำตอนเช้านี่ล่ะ เลยพอลงมาเกี่ยวเด็กหญ้ากระสอบหนึ่งพอได้ให้งัวกิน บ่ได้เอาลงนางัวก็ได้โอ้ย มีน้ำมีในเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
น้อง
ฮะ มันลวดบ่ ไปกระลงน้องเขาเบิดนั่นแหละ ได้สอบหนึ่งพี่น้องพี่
เกี่ยวหญ้าสบายดีพี่น้อง
ใส่
เอายกซอย มาเกี่ยวหญ้าได้สอบเดียวนึงดอกโอ้ย
ยอดัก
ตายตายนะ พอได้อันนั้นให้กินแล้วสอบหนึ่งนะคะ
พอได้เหมือด พอได้เหมือด แน่อันเข่าได้สะ
พ้น
เข่าไม่ได้เกี่ยวเนี่ย เกี่ยวหางเข่าให้มันกิน
หาหมูโป้งหาเหรอ
น่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งในเข่าน้องสาวนี่นะ
ก่อปนิญาคือว่าแล้ว
หญ้าเขาก็บ่ได้มีเขาพอที่เขาได้คุ้มหญ้านะ หว่านปุ๋ยใส่แล้วมันขึ้นแล้วบัดนี้
ของเฮาน่ะมันงำหญ้าอยู่ทางไหน
เทิงหญ้าเทิงอัน
เดี๋ยวไปเก็บเอาผักอีตูปะ
มันอันที่แหละบ่ ที่แรกเขาว่าเขาสิเฮ็ดถิ่มเฮ็ดปลาแหละเขาสิบ่มาคั่วเอาเลยพี่น้อง
เอาไปใส่ปุ๋ยเถอะ
<laughs> เขาใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวมันวื้อขึ้นแล้วแตกก่อมาเยอะมาหญ้าอยู่บัดนี้ ตอนเฮ็ดบ่เป็นตาสิได้กินดอกค่ะ เดี๋ยวสวยๆเพิ่นแล้วจังสิไปสู่เจ๊เจี๊ยบก็ได้ค่ะ หิวเหรอพวกหล่อน หิวกันเหรอ ว่าไงหิวหรือไง อืม อันที่ฮักผู้ใดเปิดใจบ่แม่นเรื่องง่าย แค่ได้ฮักน้องก็ฮักหลาย บ่เหลือเพื่อใจ และในตอนนี้ คนคนนั้นของน้องก็คืออายฮักแหง ฮักหลายยอมอายสุอย่าง ทั้งที่หัวอายบ่พอ แค่น้องคนนี้ ก็แกล้งปิดหูปิดตาทุกที อยากเสียใจ เกิดเป็นผู้หญิง คันบ่ฮักไผจริงบ่ได้ง่าย ยอมทนฟังอาย ตัวใจตลอดเวลา เสียตัวแลกใจ แลกกับใจ ที่ตัวของอาย เบิดตัวน้องยอมถวาย บ่มีความหมาย เลยบ่คมดี ที่ยอมอายนั้น หวังสักวันสิฮักน้องอีหลี แต่อายตัวบ่เหลือชิ้น ดี เจ็บอีหลียามอาย บอกฮัก แล้วเธอทำไมเธอไม่กินล่ะเขาเกี่ยวให้นะหญ้านะฮะเกี่ยวทุกเกี่ยวยากเด้อเท่า เออ เลือกมื้อหน้าละเจ้าจังจอยนะเท่าเอ้ยเท่า บัดตัวน้อยๆนะกินนะบ่ได้เลือก ไอ้เท้าๆนั่นนี่นะเลือกแท้ๆ เธออยากกินแบบใด เมื่อยน้ำงัวก็ได้ หาหญ้าหายูเดี๋ยวไปแบกเอาเฟืองขึ้นให้พวก เท้าเทิงๆอีกก่อน น้ำน้องกับฝนตกมาบักแห้งกันยังบ่เต็มพี่น้องเอ้ยขอบมีอัน ดูบสูบสูบมีแต่สูบแล้วก็สูบเพราะว่ามีน้ำเนี่ยก็สูบ สูบดำนาเจ้าเอ้ยสูบดำนา อันนี้คือบ้านคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็คุณตาคุณป้าคุณลุงคุณยาย คุณตายายเนี่ยเอาลงวัดมาแล้ว เหลือแต่พ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย ที่ยังอยู่ในนานี่ เพื่อนสาวกระเทยลุกออกมาเลยบ่ต้องลีลา สามัคคีตีลังกา เดาให้ฝนฟ้าถล่มทลาย โอ้ยอันนี้สมามีแต่หญ้าแท้พี่น้องเอ้ย ตามาตัดให้งัวกินแท้ ข้าว ข้าวดำ อันนี้ของเอื้อยพี่น้องเอ้ยกำลังงามอยู่ได้ค่ะ กำลังขึ้นค่ะกำลังแตกกออยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปีดีกะ ฟ้าฝนกะ เป็นใจแน่ค่ะใครก็ปีกาย ก็คือสิ ได้กว่าปีก่อนอยู่นะคะคันมันบ่ปาบัดหลาอีกนะ จะไกลหรือไกล หมอลำอยู่ใส่เฮาก็ต้องไป มารวมตัวกันแบบบ่ได้นัดหมาย กระเทยน้อยกระเทยใหญ่ ให้ฟ้าวออกมา ตัวงามก็งามบัดตัวขี้ร้ายก็ขี้ร้ายโอ้ยเมื่อยน้ำเด้ แต่เอาเฟืองให้กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเลี้ยงใส่ดอกมันอีกอะ เอาแต่เฟืองนี่แหละให้กิน ทั้งเครื่องนี่ก็จักโตสองสี่หก เจ็ดแปดโตทั้งลูกทั้งเต้าค่ะ ห้าโตอยู่คอกขังไว้ โอ้ยต้นไม้ก็คือหกมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องบ่ได้มาทางมัน สิให้เบิ่งสภาพหนทางพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เกตไป <coughs> จ๊ะเอ ขอเชิญชวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนทุกๆคน มาเล่นน้ำเจสีในเด้อค่ะ <laughs> สิขางัวสู่กินดอกค่ะ แต่ต้องเบิ่งสภาพหนทางก่อนนะคะ <laughs> กล้ามาบอ โพดโพดเลยพี่น้องเมื่อคืนเดี๋ยวฝนมาตกเบิดคืนมานี่ทางผัดเกตใหม่เนาะ ก็บ่ว่าแล้ว มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาละค่ะ บันเทิงศิลป์บ่พัฒนาค่ะแบบนี้ แต่คันมันแห้งไปนี่มันก็เสียนั่นอยู่ ตอนนี้มันเละมากค่ะเละเละ ต้นไม้ก็ขึ้นแล้วบ่ได้ทาง เดี๋ยวว่างๆก่อนค่ะค่อยมาทาง เดี๋ยวอีกสัก แปดโมงเก้าโมงก็สิไปสู่เจเจี๊ยบไปวัดพี่น้องเอ้ยติดตามว่ามื้อนี้เจสีกับเจเจี๊ยบสิพากันไปวัดและสิไปใส่เต่านะคะ มื้อนี้ก็สิอยู่กับเจเจี๊ยบนี่แหละค่ะบ่ได้ไปหาเจอำมาลา เพราะว่าเธอเหลือนาอีกหนึ่งไห่แล้วก็ตะกร้าปล่อยให้เธอซ้ำกันเองค่ะ คือว่าได้ข่าวสิมีผู้บ่าวไปซอยนางบ่จักพี่น้องถาเบิ่งเด้อมื้อนี้ว่าสิมีผู้บ่าวไปซอยอำมาลาบ่ สำหรับเจซีตอนเช้านี้ก็สิจะไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ยติดตามตอนสวยๆ เดี๋ยวจะไปสู่เจเจี๊ยบค่ะพี่น้องไปละค่ะ